สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าของโรงจอดเรือพูดแล้วปมคราบเลือดบนเรือ ตามที่อัจฉริยะบอกจริงหรือมั่ว จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไลฟ์สดช่อง YouTube คนนั้นเมืองไทยเผยถึงความคืบหน้าคดีแตงโม พร้อมเผยว่าจะเดินทางเข้าพบอัยการภาคหนึ่งเพื่อยื่นเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือใหม่หลังจากที่ทีมของตนพบคราบเลือดบริเวณเบาะด้านขวาของหัวเรือและสงสัยว่าอาจเป็นเลือดของแตงโมซึ่งจุดดังกล่าวมีบุคคลหนึ่งอยู่ในบริเวณนั้นด้วยล่าสุดทางธนกฤษวงศ์สุวรรณหรือบอลเจ้าของโรงเก็บเรือได้ออกมาโต้ในประเด็นดังกล่าวพร้อมยืนยันเตรียมฟ้องกลับเพื่อปกป้องสิทธิของตนย้ำชัดไม่มีคราบเลือดอยู่บริเวณเรือไม่เคยมีการล้างเรือแน่นอนเชื่อถ้ามียังไงเจ้าหน้าที่ก็ตรวจเจอต่อให้ล้างจริงเจ้าหน้าที่ก็พิสูจน์ให้เจอได้โดยตอนนี้ตนเชื่อว่าคนที่เสพข่าวเริ่มเบื่อหน่ายและเข้าใจข้อเท็จจริงคืออะไรมากขึ้นเพราะมีแต่เรื่องโกหกทั้งนั้นทั้งยังบอกว่าที่อัจฉริยะยังต้องไปต่อเนื่องจากหาทางลงไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ